โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Block Strike ไอ้เป็นเกมแนวยิงปืนเพราะส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยอัดคลิปเกมแนวยิงปืนลงช่องอะนะเลยมาอัด แต่มีแค่ไอ้อย่างเดียวก็น่าจะเป็นพวก นมโคแล้ววันนี้ผมมีแต่คลิปยิงปืนแบบพวกเนี้ย โอเคแล้วเรามาเล่นกันอีกครับอันนี้ผมก็ไปเล่นมาแล้วนะเวลสี่แล้วด้วยในเกม Block Strike อ่านถูกเปล่าไม่รู้ โอเค ดูแบตกันแบตคนละยี่สิบเจ็ดแขว เชื่อมต่อเข้าไปไอเขาแล้วผมเวลห้าแล้วนี่หว่า skin ปืนมี skin เดียวครับสำหรับ common ไว้ เอ็ม สิบหก วันนี้เราก็จะมาเล่นด่าน Zombie Escape ซึ่งเป็นด่านที่ผมโคตรโคตรโคตรไม่ชอบเล่นเลยครับ เออซอมบี้ ฝูงหาหาบอมบี้ไม่ใช่ซอมไม่ใช่ไอ ไอซอมบี้นะบ๊อบบี้อะผมฝูงหาหาบ๊อบบี้แล้วกูมาเกิดอะไรตรงคนเดียวเนี่ยเพื่อนไม่ไปเกิดตรงนู้นกันหมดแล้วเว้ย สำหรับใครเล่นเกมนี้อยู่ฝั่งซอมบี้นะผมมีทางลัดเข้าไปแบบรอบโจมตีคนที่ไม่อยู่ข้างบนนะผมคือแบบมันจะยิงเราให้ร่วงลงมาไหมเห็นตรงนี้ไหมครับนี่คือไม่เท่ากันเห็นไหมมันไม่เหมือนกันนี่เราเดินเข้าไปเลย มันจะมีแก๊สพิษอยู่ซึ่งเราเป็นซอมบี้เราจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นคนผมเคอะมาทางนี้เลย เลือดนิ่งเหลือสิบสองไอ้ห่าตอนนั้นผมไปเดินแก๊สพิษข้างล่างมาเรื่องไง ซอมบี้เข้านึกว่าแม่งเป็นทางลัดอะไรแม่งเป็นทางลับเฉพาะคอม แม่งไม่นึกว่าเป็นทางลับ อัพหรือทางลัดอะไรแม่งเป็นทางทางลับกับทางลัดของพวกซอมบี้ผมไม่ใช่ซอมบี้บ๊อบบี้อะบ๊อบบี้ ผมไม่เรียกซอมบี้หรอกเรียกบ๊อบบี้ ไป โอ้โหอันนี้ผ่านง่ายมากครับนี่กระโดดกูกระโดด parkour ใช้ได้นะฝีมือผมมา parkour อยากให้เล่น Roblox parkour ก็บอกมาได้ แต่ผมไม่เอาแค่ map เดียวที่เป็น parkour Tower of Hell แค่นี้แหละ แม่ง map นั้นโดดโคตรยากไอ้ห่าเพื่อนผมนี่ถือว่าเก่ง obby นะที่ถือว่าเก่ง obby อยู่อะ แต่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแม่งยังไม่ผ่านเลย แล้วแม่งคนส่วนใหญ่ในนั้นก็ผ่านแล้วแม่งผ่านนะไม่พอไอ้ถัดเวลาแม่งคูณไม่สิบหกเลยเวนแม่งเวลาแม่ง speedrun เนี่ย เว้ย ฝูงบาบาบ๊อบบี้ ตานไปตานไว้เออไปตานไว้ตบตบตบคนตบคน คนตบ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 บ๊อบบี้บ๊อบบี้ค่ะมันบ๊อบบี้เออ เออมันอยู่ข้างบน ลงมาแล้ว ตายไปดิ งำกัดคอเลย <coughs> ไปแล้วเว้ย เป็นมาผมปืนคู่นะให้มาตรง pistol แล้วก็เอา Barrett อะไรตรงนี้เออเอาไอ้ปืนโพนี่มาจะเป็นปืนคู่ อู้รวมๆแล้วมีสามสิบนัดมาว่ากูโมไม่ได้เป็นซอมบี้นะ ไปกู ready ผมไม่ได้เป็นซอมบี้ครับ ไปแล้วไปแล้วไอ้ตาเออเออต้านไว้ต้านไว้ เกมนี้มันจะมีโหมด multiplayer ซึ่งคล้ายๆ ซี เอส โก เลยนะ เออนะแล้วก็มีเกมนึงไม่แน่ใจว่าใช่ ซี เอส โก หรือเปล่าไม่น่าใช่มั้ย ถ้าเป็น mod ซอมบี้อ่ะ อืม อุ้ยพลาดพลาดพลาดแล้วพลาดแล้วสัตว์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  ถือมีดวิ่งเร็วขึ้นนะผมใช้ปืนพกก่อนนะเดี๋ยวปืนหลักกูกระสุนหมดก่อน เออเออเออ เฮ้ยพวกขึ้นมาแล้วโอ้โหพวกบ๊อบบี้บ๊อบบี้เต็มไปหมดเลยมันขึ้นมาแล้วพวกบ๊อบบี้ยิง บ๊อบบี้บ๊อบบี้ยิงบ๊อบบี้บ๊อบบี้ตาย เอ็มที่พอผมลายถือว่าสวยไหมสำหรับผมก็ถือว่าสวยใช้ได้ เฮ้ยเฉียดแล้ว นี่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 เมื่อกี้เห็นแรงแดงขึ้นมาบนเสาเลยไม่รู้สงสัย เอาตายลาย กูไปแล้ว จะต้านจริงเหรอเพื่อนต้านไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันมาเอาว่ามันจะมาเกิดหลังประตูด้วยนะ ซึ่งด่านอันนี้เดี๋ยวเวลาหนียากมาก โดยเฉพาะอ๋อตรงเกือบสุดท้ายแม่งประตูโคตรหนาไอ้เหี้ย ยิงกันไปร้อยๆนัดนะไอ้หายกว่าจะหาย อันนี้ใช้มีดได้ผมใช้มีดแม่ง มีดแรงอยู่แหละโอเคโอเคโอเค อาจแนะนำนะมาตรงนี้แบบง่ายสุดเลย วิ่งไปพอถึงใกล้พอใกล้ๆถึงขอบก็กดกระโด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 ดดึงดึงเป็นเป็นกระต่ายครับ และตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถต้านซอมบี้ได้ดีเลยเพราะว่าซอมบี้มันกระโดดมาแล้วถ้าเรายิงมันเนี่ยแล้วมันอันดันตกอะโอ้นะก็ถือว่าเกรียนมากเลย นายเป็นซอมบี้เนี่ยไอ้แม่งหัวร้อนนะบอกเลยนะตกไปเลย ต้านได้ครับจุดนี้มันต้านซอมบี้ได้ดีเลย แต่นี้ต้านไม่อยู่แล้วกูไปเลยสัส ยิงมันถอยอะยิงมันถอยไป Fuck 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 ไม่ได้ fuck boy ไม่ได้ fuck boy Get the fuck it out กลับไปเลยพวกซอมบี้เวน มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยนะฮะ <laughs> ปืนพก โอ้ฟัก แป้งสามตัวกูไปแล้ว เฮ้ยทีมฟูโต้ช่วยกูด้วย คลิปนี้เอาสักยี่สิบนาทีแล้วกัน เกมนี้ยิ่งชอบชอบอยู่โอ้ย มันมาแล้ว อ้า แต่ อี พี แรกเราจะเล่นโหมด Zombie Escape แล้วก็จะมีโหมด Zombie Survival ด้วยนะแต่ชอบเล่น Zombie Escape สุดแล้ว ลงปะ เออ มันถอยให้มันถอยยิงให้มันถอยไปฮะ ไปแล้วที่จริงจะไปทางตรงก็ได้มันมีรูให้ลงมาอยู่ดิ มันจะเร็วกว่าทางนี้นะซอมบี้ไปด่าทางนั้นคือเกมครับ เพื่อนเร็วดิเฮ้ย เมื่อกี้กูยิงซอมบี้ตายกี่ตัววะ พอเราล่ามาถึงทางใต้ท่อระบายน้ำแล้วเราขึ้นบันไดผมเราจะมีรถอยู่แต่ถ้าประตูถ้าคุณไม่เห็นรถถ้าคุณเห็นอะไรสีเหลืองอย่างสีขาวปิดอยู่แสดงว่ารถไม่ออกตัวแล้ว อะไรวะ โอเคค่ะบ๊อบบี้บ๊อบบี้ออกไปบ๊อบบี้ โอ้ยเฮียบ๊อบบี้เต็มเลย เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้ค่ะเดี๋ยวโดนตบหัวแตก อืมบ๊อบบี้ตาย ขึ้นขึ้นไปขึ้นรีบขึ้นก่อนเดี๋ยวกูตายค่ะ โอ้เพื่อนเราแตกมาเป็นไงมึงแม่งพกโอ๊กเอ็มสองสองสี่การโอ้มึงอยู่ในรถคนเดียวเหรอ อะไรวะ ลงไปดูหน่อยดิ ลงไปเจียกหน่อย คือเพื่อนรอดแต่เราไม่รอดก็ถือว่าชนะมะ ไปแล้วไปแล้ว ถ้าซอมบี้เข้ามาในรถได้คือเกมแล้วเราอะอ่ะแต่เราต้องต้านไว้ผมจะให้มันเข้ามาเออยิงต้านไว้แต่ซอมบี้ไอ้บางตัวแม่งฉลาดอย่างแม่งหลบมุมไม่สัตว์ หลบมุมแล้วเรายิงไม่ได้ไง แกมึงอยู่บนรถมึงมึงขึ้นมาดิกูยิงไม่ตกเลยอ่ะยี่สิบนาทีแล้วกันคลิปนี้มามามา น่าจะคลิปที่ยาวที่สุดของผมไปเลยเออ เออ มึงไอ้สัตว์ บายเพื่อนเนี่ย โชคดี เฮ้ย น้องก็ช่วยเพื่อนไม่ให้มีชีวิตรอดได้ กูก็ว่าเลยกูกด กูก็ว่าเลยกูกระโดดขึ้นรถไม่ได้ไม่หันไปที่ประตูไม่ปิดแล้ว ทีมปูโต้ไม่ทีมปูไทย ทีมปูไทยนะไม่ใช่ทีมปูโต้ ทีมปูไทย เปิดประตูเปิดประตู ready ว่าจะอัดเกมดออยู่นะแต่อัดไม่ได้ แม่งอัดแล้วเสียงแม่งไม่มีควยแล้วเล่นกับเพื่อนมันกูต้องพากเสียงเพื่อนโดยกูจะบ้าตายเลย ไอเสียงเพื่อนกับเสียงผมแม่งต่างกันเชี่ยเลยและอย่าลืม ไอ้คนนี้ที่ผมแบกเกมดอนั้น นั่นอะ มีดิมีลิงก์ Discord เข้ามาใหม่ครับผม ลิงก์ Discord สำหรับคนแบกนะ สำหรับที่พวกผมผมกับเพื่อนจะช่วยแบกนะ คุยกันในนั้นแหละเอาโดนปืนกูตายเฉย last shot คนอื่นอีกกู อืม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 เพื่อนละเพื่อนไม่ละเลยโอ้ยแล้วมันมาทางลัดทางลัดคือมันจะโผล่มาตรงแถวเสาไฟเนี่ยเล็งปืนรอได้เลยมันจะปิกาบูออกมา งอกมาดิ คือไอ้คิดว่ามึงเฟียนะมึงก็ออกมาดิสัตว์นั่นนี่กูเห็นชื่อแล้ว เห็นชื่อเมื่อกี้นี่ผมเห็นชื่อแล้ว <laughs> แม่งเพื่อนแม่งโคตรโหดแม่งเข้าไปในนั้นนั้นในนั้นคือแบบโคตรเสี่ยงตายเลยนะแม่งแก๊สพิษลดเลือดเยอะอยู่เพื่อนแม่งเข้าเลยกระชากคอซอมบี้เข้ามาแล้วก็ซัดซัดซัดเอาปืนยิงหน้าเหียกตาย <laughs> ขึ้นก่อนเลยสัตว์ ตรงนี้ถ้าซอมบี้มาแล้วแม่งขึ้นไม่ได้นี่กูบอกเลยหัวร้อน บุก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 กูไม่ช่วยยิงเดี๋ยวปืนกระสุน ผมชอบมาทางนี้มากกว่าถ้ากูถ้าผมร่วงผมก็แค่ไปขึ้นทางกล่องอะนะ เพราะว่าตรงทางสุดท้ายเนี่ยมันคือแบบต้องวิ่งชาร์จแล้วก็กระโดดไปให้เป๊ะ มาละมาละมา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  มามาไอ้บ๊อบบี้ไอ้พวกบ๊อบบี้มึงมาไอ้บ๊อบบี้ไอ้บ๊อบบี้ไอ้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้เอ้ยอย่าช่วยเพื่อนก่อน ยิงสกัดบ๊อบบี้บ๊อบบี้ออกไปบ๊อบบี้บ๊อบบี้อย่ามายุ่งกับเพื่อนกูบ๊อบบี้ <laughs> ตรงนี้แม่ง ตรงนี้คือบอกเลยแม่งซอมบี้หัวร้อนแน่ถ้าแม่งถูกยิงร่วงรัวๆเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีบันไดขึ้นมาไงมันต้องชาร์จกระโดดมาตรงนี้ แต่มันต้องชาร์จวิ่งมาจากตรงเนี้ยแล้วมาลงตรงนี้อืม มีหัวร้อนนะบอกเลย <laughs> เออมันจะไปทางนู้นมันจะไปทางนู้นมันจะไปทางนู้นต้องระวังหน่อยเดี๋ยวร่วงครับ ถ้าร่วงไปไอ้ตรงเนี่ยไม่ถ้าร่วงไปในนี้แม่งนรกแตกครับเอา ไป ตายขึ้นมาให้ได้เพื่อน โอ้ เก็ตต่อ เออลงไปเลยมึง ลงลงมึงลงมึงลงไปเลย ลงไปหาเพื่อนกูไงไอ้สัตว์ ต้านได้ดีมากจุดเนี้ย แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่ไหวอ่ะ อยู่สองคนก็ไหวหน่อยแต่ถ้าซอมบี้มา อะไรเยอะคือก็ไม่ไหวไง เออเฮีย เฮียถอยเพื่อนไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันตามไม่อยู่แล้วเพื่อนถอยก่อนถอย ถอย มันเข้ามามันเข้ามาอีกที เอาฝัก ไม่ได้ฟักบอย ช่วยกูได้ มึงมายังไงสัตว์กูจุก แม่งวิ่งช้าครับซอมบี้แม่งวิ่งเร็วอยู่ แล้วถือมีดวิ่งไงฮะแม่งความเร็วเท่ากันมั้ง บันเทิงครับทีนี้ เอบเอบไปกระโดดขึ้นไปบนทำไมไม่รู้ อ่าเนี่ยผมคิดว่าสำหรับ survival โคตรยากอะซอมบี้ถ้าไม่ เอ็งปากกลัวไม่เกิดตรงที่เมื่อกี้ก็มีหัวร้อนนะบอกเลย เอบเอบเอบ <coughs> go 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 map Doors ผมว่าจะอาจอยู่นะแต่ไอตัวลงคลิปของผมเนี่ยแม่งเสียงไม่มีฮะเล่นได้แต่เสียงไม่มีไม่รู้เพราะอะไร ลองตัวอื่นแล้วก็ไม่น่าไม่ได้นะลองมาแค่สองตัว ถ้าสองตัวไม่ได้ก็น่าจะไม่ได้แล้วว่าเป็นแบบเดียวกันอะ นอนนี่ คุยกับยายกับเมื่อกี้มา ยี่สิบพระโหอมหนูอยู่นี่แล้ว โอ้ยซัมเบ้ซัมเบ้ซัมบี้บุกรถซัมบี้บุกเข้ารถนี่ตบตบหัวแตกไปหนึ่ง <laughs> ตายตายเหือโดนลากหัวคมหนึ่งคน โดนฆ่าไปหนึ่ง ตายไหม มันตายห่าหมดแล้ว พอเลยในก็หนีไม่รอดส่วนซุปเปอร์ซัสเดี๋ยวลงให้ครับ โอ้ยควยแม่งบางเออไว้ตรงนู้นเลยดีเลย โจ้โจ้โจ้ ปืนสามารถเลือกเออเอาได้ตรงนี้เลยนะเอาชิบหายลืมมาแทน ไม่เป็นไรผมใช้เอ็ม สิบหกก็แหละ แต่ว่าน่าเซ็ตปืนที่ผมจัดไว้ไอ้อยู่แล้วอืม แล้วว่าผมเก่งไหมไม่ แต่ถ้าซอมบี้อะใช้ได้อยู่คนอะเออถือว่าถ้าเป็นคนฝีมือก็พอใช้ได้อยู่แต่ถ้าเป็นซอมบี้ก็ไม่ค่อยอะ เออแม่งแม่งโดนยิงทีแม่งเข้าใกล้ตัวไม่ได้ไงโดนยิงทีแม่งถอยหลัง moonwalk เลยมึง ซอมบี้มันจะไปเดือดเดือดหลังเกมมากกว่านะสำหรับ map เนี้ยเพราะว่าแม่งคนมันไม่มีทางหนีไง เพราะว่าตรงที่หลบแม่งทางตันและแม่งกว่าจะปิดนานด้วย โอ้โหพวกนี้นี่สงสัยต้องใช้ทางลับเฉพาะกิจซะแล้ว ลับเฉพาะพัดดีกว่าทางลับเฉพาะพัด นายคนหนึ่งก็รู้ไอ้สัส ต้องวิ่งลงให้ได้ก่อนโอเคลงได้แล้ว เข้าได้ละ เลือดเหลือน้อยนี่ก็น่าจะไม่รอดครับโดนยิงไม่กี่นัดเดี๋ยวผมก็ตาย โอ้โห โอ้ อันนี้เป็นโหมดก่อน หัวผมชอบเล่นก็จะมีแต่ซอมบี้ Escape เกมนี้ดีอย่างหนึ่งโฆษณาไม่ค่อยมีหุ้ยได้ตั้งหนึ่งร้อยสามเลยเหรออืมใช้ได้ใช้ได้ ไม่ครบสองนาทีก็ได้เออไม่ครบสองนาทีกว่าจะนาน ซอมบี้เลยว่าห้าสิบคนเลยอ่ะพี่ ไม่ไหนเล่นด่านอะไรกันเนี่ย เอาด่านนี้ดีกว่าด่านนี้แม่งบันเทิงครับบอกเลย ข้ามุ้ยเลย ไม่ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเล่นเลย อ่าเดี๋ยวพาไปดู Discord ดีกว่านี่ ตามมาดูเลย อันนี้เราจะเป็นการโปรโมท Discord คนที่ชื่อ คนที่เป็นแอดมินจะมีคำว่าแบกอยู่นะ คนที่เป็นแอดมิน in Discord จะมีคำว่าแบกอยู่นะครับถ้าไม่มีอย่าไปเชื่อ ผมกับเพื่อนเนี่ยแอดมิน อืม อันนี้จะเป็นกฎนะอันนี้ปอมันคุยไอปอมันคุยกับเพื่อนแล้วมันเพื่อนมันก็โดนแบนมาแล้วว่าไม่ใช่ ให้คำหยาบไป ด่าไม่ไม่ให้คำหยาบด่าด่าไอปอแบกกากาไอปองู เนี่ย ผมผมก็ชื่อบักปอบักพัดสายแบกนะเขาที่ที่เป็นแอดมินจะมีคำว่าแบกอยู่ข้างหลังไอปอแม่งเปลี่ยนเพื่อนผมแม่งเปลี่ยนชื่อผมตอนไหนก็ไม่รู้ กฎข้อที่หนึ่งก็ผมห้ามรบกวนเวลา เพื่อนผมแบกหรือเรียกว่าบักปอแบก สองถ้าบักปอออตาก็อย่าโวยวายครับเพราะว่ามันเริ่มใหม่ได้แต่ใครด่ากันโดนแบนนั่นแหละ Discord กูอันนี้ไม่ต้องสนครับ ก็จะมีการพูดคุยกับแอดมินด้วยนะเผื่อมีปัญหาอะไร นี่เป็นกฎกฎอันนี้นี่ คุยกันได้เลยในนี้นี่ What the fuck is that ส่วนอันนี้นี่ก็เป็นเอ็นในนี่ครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี นะ ผมก็บอกขึ้นมาดูข้างบนได้ครับ อันนี้ก็คุยกันได้ปกติหรือทักทายกันได้ หรือไม่ก็คุยกับเพื่อนได้ ถ้าจะให้แบบแต่ก็มาบอกตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมก็ผมได้เข้ามาดูที่เดี๋ยวมันแจ้งเติมเข้ามาดูบ่อยแหละ ไม่ โอ้ยอย่าเลยละ คือแบคือเนี่ยจะแบกได้แค่สองคนต่อเซิร์ฟเมเซิร์ฟ วี ไอ พี จะได้ประมาณสิบสองคน โอนนะเพราะว่าถ้าแบกสิบสองคนทีเดียวเนี่ย ตู้มันในตู้ใน map มันไม่พอครับเดี๋ยวคนแบกตายหาก่อน <laughs> อ่อนเดี๋ยวไม่ได้แบกครับ ก็จะประมาณนี้แล้วเวลาอันนี้คือเวลาพูดคุยกันตอนแบกครับผมเรามาคุยกันตอนแบกนะเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปห้ามรบกวนรบกวนอะไรครับผมกฎมีอยู่แล้วครับหนึ่งห้ามรบกวนเวลาบักปอแบกสองถ้าบักปอตายอย่าโวยวายเพราะเริ่มใหม่ได้เพื่อผมมันเล่นจบแล้วสี่รอบส่วนผมไม่ค่อยเล่นหรอกจบได้แค่หนึ่งรอบ ตรงสวิตช์ไฟตอนจบรอบแรกผมทำเองไอ้ปอมันทำไม่เป็นใครด่ากันบักปอจะแบกทิ้งทันทีนะครับ ก็รับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจะแล้วเนี่ย เข้าดิสพี่เบมาเฉย อันนี้คือจออยู่แล้วนะเผื่อไปกดมา ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ กลุ่มแบกนะครับผม เอาไว้แบกกันแหละเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไปจะเป็นเท่านี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งอำลาแป๊บนึง นี่ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใครที่สนใจเข้า Discord เนี่ย ก็ทำการกดมาที่ช่องของผมได้เลยนะ เอาเชียเลย กดมาที่ช่องของผมมาผมเข้ามาที่ช่องของผมตอนนี้ก็มีวิดีโอประมาณสัก เอ็ดรายการมือตาสิบเจ็ดคนก็น้อยน้อยอยู่ กดเข้าอันนี้ครับผมเนี่ยการดูสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน คนแต่ เดี๋ยวแม่งก็เกินอ่ะบาง แต่น่าจะยังไม่นานมาก ก็คืออันนี้ผมเนี่ยกดเข้าอันนี้ อันนี้มันมีรูปเลงโกคูกับผมเพื่อนผมดำๆเนี่ย ดูไปครับผมนี่ ลิงก์ดิสครับผมกดเข้าไปเลย เพราะปกติผมจะให้ add มานะแต่มันยุ่งยากเกินไปเลยให้เข้าดิสแทนนะนะแล้วเพื่อนผมก็ ถ้าสร้างเซิร์ฟวี อีให้แบบใครก็ได้เข้าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนละเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวอำลาเรียนเท่านี้ครับผม ผมบุมบอกเลยคลิปต่อไป spoil เลยว่าจะเป็นคลิป super sus นะนะครับ bye อำลาผม bye